รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักราย แค่คนคนหนึ่งที่มีพ้นทั้งใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องเลิศเลอแต่อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ
เขาว่ากันว่าเพื่อนสนิทคือเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตเรา คุณเชื่อแบบนั้นไหม วันนี้เรามีอะไรมาเล่าให้ฟัง เรามีเพื่อนอยู่8คน สนิทกันมาก เพราะเคยเรียนอยู่ด้วยกันตอนประถม ถึงม.ต้นเลยก็ว่าได้ แต่เนื่องจากการเข้าเรียนม.ปลาย ทำให้เราต้องแยกกันไปเรียนตามสายที่ตัวเองชอบ จึงทำให้เราไม่ค่อยได้คุยกันเหมือนเมื่อก่อน หรือเจอกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อน ถ้าย้อนไปอะนะ เมื่อก่อนพวกเรา8คนอะชอบไปไหนไปกัน ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก เสาร์อาทิตย์แทบจะหาเวลาว่างไปเที่ยวกันตลอด เรามีเพื่อนอยู่8คน มีจูน เบล ฟ้า 3คนนี้เรียนสายวิทย์ เพราะนางชอบมาก แล้วก็เรียนเก่งด้วย ส่วนแพร จูน นางเลือกเรียนสายศิลป์ เพราะนางบอกว่าไม่ชอบเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะ แต่นั่นเอง ยังไงนะหรอ นางก็ไม่พ้นที่จะเจอคณิตอยู่ดี จริงปะ ส่วนเราอีก3คนนะ เราชื่อพีม แล้วก็มีโดนัท เฟิร์น เราเรียนภาษา เพราะมีความฝันที่อยากจะพูดได้ทุกภาษา และจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของพวกเรา
เฮ้ยพวกมึงนี่เลยวะจะไม่ปล่อยฉันที่หายเลยว่ะ
เดี๋ยวกูรู้
ก็ช้าไงแม่คาจีต้องสิหน้าใครอะเสร็จทันวะ
ก็จริงแม่งกดมือหนูอะ
เออดูมือเฟิร์นดิ ปวดหัวตายเลยที่สองข้างอีกเฮ้อท้อว่ะ
เชี่ยกูเห็นมึงก็บ่นแบบนี้ทุกครั้งแต่สุดท้ายมันก็งานไปลอกอยู่
เฮ้ยพวกมึงกินข้าวก่อนเลยนะ เดี๋ยวกูรอตอนก่อนบอกไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอเค
เออโอเครีบตามไปนะมึงข้าวหมดหม้ออดแดกนะมึง
อ้าวนนท์กินข้าวยัง
ยัง
แหมธรรมดาแหละคือเขามีแฟนแล้วนะ
จูนรอนานปะ
ไม่ไปกินข้าวกัน
แพรมึงว่านนท์กับจูนจะคบกันนานปะวะ ก็เขาอยู่ห้องเดียวกัน เจอกันทุกวัน ไม่แปลกหรอกที่เขาจะชอบกัน และอีกอย่างสองคนนี้แม่งก็เรียนเก่ง เคมีตรงกันดี มึงว่าเขาจะคบกันนานปะ มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย เปล่า อย่าคิดเหี้ยแล้วกัน จูนมันเพื่อนเรานะเว้ย เออ กูรู้น่ะ กูกับจูนเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน จ้าเจมี่
ไปดูบอลกับพวกมึงเผื่อเจอผู้หล่อๆจะได้นั่งกรี๊ดสักหน่อย
แหมแรกจะมึง เออว่าแต่มึงไปปะ
ไปดีรออะไรนะคะ
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
เชี่ยกูว่ากูเจอรักแท้ว่ะ
รักแท้ไหนวะเฟิร์น
นี่ไง คนนั้นน่ะพ่อของลูกกูเลย
เฮ้ย คนนั้นน่าจะไม่ได้ว่ะแม่วันนั้นกูไปบ้านไอ้ฟ้ากับไอ้เบลมา เห็นพวกมันบอกว่าคนเนี้ยมีแฟนแล้วแค่น่าคบกับไอ้จูนเว้ย
เฮ้ย จริงนี่เขาไปจูนเหรอวะ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปบ้านมาตั้งหลายวันอะกูดูตกข่าวไปเลย
อ่ะอ่ะถ้ามึงไม่เชื่อมึงดูนั่นดิ ไอจูน สงสัยมานั่งดูแฟนซ้อมบอลแน่เลย
จบแล้วครับงานนี้เพื่อนกูอกหัก ยังไม่ทันได้เริ่มเลย
เออ กูจะคอยดู
คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าผู้ชายคนนี้คือใคร เนี่ยนนท์หล่อสุดเลยก็ว่าได้ เป็นตัวท็อปของโรงเรียนอะเป็นเด็กวิทย์เรียนเก่ง สาวๆต่างกรี๊ด นนท์เป็นหนุ่มนักกีฬา ดนตรีก็ได้ ร้องเพลงก็เพราะ แม่งดีทุกอย่างเลย แต่ต้องทำใจไปนะ เพราะนนท์อะเขามีแฟนแล้ว แล้วแฟนของนนท์อะก็คือเพื่อนของเราเอง มันสองคนคบกันได้มาสักพักแล้วแหละ แต่รู้อะไรปะ คนหล่อเดี๋ยวนี้แม่งไม่ใช่คนดีเสมอไป
โดนัทมึงมีเฟซนนท์ปะ
มีมึงเอาไปทำอะไรอ่ะ
เปล่าแค่อยากจะ add เพื่อนเฉยๆ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูหาแป๊บ
แม่วันนี้มึงกลับบ้านกูปะ
อ๋อไม่อ่ะพอดีว่าวันนี้แม่เรามารับอ่ะน่าจะใกล้ถึงแล้ว
แล้วมึงอะจูน
ไม่รู้เลยว่ะเห็นนนท์บอกว่าจะไปส่งกูเดี๋ยวเราสั่งก่อน
โอเคงั้นพวกกูกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวต้องถ่ายงานให้ไอ้เบลดิมันโง่ทำไม่เป็น
โอ้จะว่ากูควายก็ได้นะมึงถามว่างานนี้มึงลอกกูลอกมึงก็จริงแต่งานหน้ามึงก็ลอกกูตลอดนะ
โอเคงั้นพวกกูกลับก่อนนะ
โอเคมึงบ๊ายบาย
โอเค บาย
วันนี้นนท์ไม่ว่างไปส่งนะพอดีมีนัดซ้อมบอลกับอาจารย์อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าสัญญาเลยจะเลี้ยงไอติม
โหนี่เห็นจูนเป็นเด็กล้อถึงเอาของกินมาล่อเนี่ย
แล้วกินไหมล่ะ
กินครับ
งั้นกลับบ้านดีๆนะ
โอเคงั้นจูนไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยนี่นนท์ป้าเราเฟิร์นเพื่อนจูนนะ
อ๋อจำได้จูนเคยพูดถึงอยู่แล้วทำไมยังไม่กลับบ้านเนี่ย
ยังไม่มีใครมารับเลยอ่ะฝากนนท์ไว้ด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปส่ง
ไปได้เหรอ นนท์ไม่รีบเหรอ
ไม่เป็นไรแค่นี้เองเราไปส่งได้
งั้น ไปกันเลยไหม
ไป
เฟิร์นยิ้มอะไรวะบ้าปะเนี่ย
มึงกูมีอะไรจะเล่ารู้ปะเมื่อวานอะใครไปส่งกูที่บ้าน
ใครวะ
ก็นนท์ไงนนท์ไปส่งกูที่บ้าน
มึงเป็นไปได้ไงนนท์เหรอไปส่งมึงแล้วมึงยิ้มทำไมเนี่ย
กูว่ากูชอบนนท์อ่ะกูจริงจังด้วยมึง
มึงแต่นนท์มีแฟนแล้ว
แล้วไงอ่ะกูแค่อยากเป็นตัวเลือกให้เขาอ่ะอยากให้เขารู้ว่าก็มีคนชอบเขาไม่น้อยกว่าแฟนเขาปะ
มึงแต่แฟนนนท์อ่ะคือเพื่อนเรานะเว้ยไอจูนอ่ะ
ก็แล้วไงอะมึงกูไม่ได้ไปแย่งเขาปะแล้วอีกอย่างถ้าเขาเลือกกูมันก็ไม่ผิด แล้วมึงก็ต้องช่วยกูด้วยเพราะมึงเป็นคนเดียวที่ช่วยกูได้
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่มีทางเลือกเลยใช่ปะ เหนื่อยกับมึงจริง
เออไอมีนกูสงสัยมึงมานานแล้วนี่มึงชอบนนท์เหรอ
มึงถามทำไมวะ
แหมกูดูไม่ออกเลยมั้ง
เออกูชอบแล้วกูคิดว่ากูชอบมาก่อนจูนด้วยแล้วทำไมกูต้องยอมวะ
แต่นั้นมันเพื่อนเราเลยนะเว้ย
สัตว์แล้วกูชอบกับจูนชอบมันแตกต่างกันตรงไหน
คือต่างกันตรงที่จูนมันเป็นเพื่อนเราไง
แล้วกูไม่มีสิทธิ์ชอบเลยหรือไง
กูไม่รู้จะพูดยังไงละมึงจะทำอะไรก็คิดดีๆแล้วกัน
เออกูว่ากูคิดดีแล้ว
เออมึงทำไมช่วงนี้นนท์กับมึงไม่คุยกันเลยวะเขาไม่ว่างเหรอ
ก็คงงั้นแหละ ช่วงนี้นนท์ยุ่งๆอ่ะ ขนาดแชทกูยังไม่อ่านเลย สงสัยคงซ้อมหนัก
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีเดี๋ยวย้ายไปหน่วยอื่นก็แล้วกัน เออวันเสาร์นี้รวมตัวกันหน่อยปะ ชวนไอมีนไอแพรไอเฟิร์นไอพีมไอโดนัทไปกินหมูกระทะกันช่วงนี้ร่างกายก็ต้องการหมูกระทะมาก โอเคปะเดี๋ยวกูทักกันไป โห พวกมันตอบกันแล้วไม่ว่างสักคนแม่งทีเมื่อก่อนนะว่างกันตลอด เซ็งไหวเหี้ย
นนท์ไปดูหนังเป็นเพื่อนหน่อยดีแล้วไม่มีเพื่อนไปดูอ่ะ
ไปดีพอดีอยากดูอยู่พอดีเลย
ไปไปกัน
อาเฟิร์นนั่งทำอะไรคนเดียวอะไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ยังอ่ะ ไม่มีใครมารับเหมือนเดิมแหละเนี่ย
เอางี้เปล่าอยู่ดูเราซ้อมบอลก่อนเดี๋ยวเราไปส่งบ้านเอง
ได้ดิเราอยากดูนนท์ซ้อมบอลอยู่พอดี สวย
ฝนตกหนักขนาดนี้กลับบ้านไม่ได้แน่เลย
เอาไงดีอ่ะซัมเมอร์เราด้วย
งั้นนอนบ้านเราก่อนก็ได้
ได้เหรอ
ได้สิ
นนท์เรามีอะไรจะบอกอ่ะเราชอบนนท์มานานแล้วนะ
นนท์ทำไมช่วงนี้หายไปเลยอะทำไมช่วงนี้ดูนนท์ไม่มีเวลาว่างให้จูเลยอะนนท์ไปทำอะไรมาหรอ
เอานี่ นนท์ก็ปกติดี
ทุกอย่างแล้วนนท์เรื่องอะไร
อ้าวนี่จูนแอบถ่ายเรามาตลอดเลยเหรอ
ใช่ไงถึงได้รู้ว่านนท์ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำไมวะไม่รักก็บอกกันดิเฮ้ยจะโกหกกันทำไมวะ แล้วนั่นน่ะเพื่อนจูนนะนนท์นนท์ทำได้ไงวะแม่ง น่าอายผู้หญิงผู้ชาย
เฮ้ยจูนมึงพูดอะไรวะ เมื่อกี้อะกูได้ยินนะ เพื่อนแม่งก็ไม่ได้ตั้งใจป้ามึงคิดที่อะไรยังหนาวะกับเรื่องแค่เนี้ย
มึงพูดได้ไงวะกับคำแค่นี้พวกมึงแม่งเห็นกันได้ เพื่อนกันเขาทำกันแบบนี้เหรอวะ
เห็นไงได้ไงวะไอ้เฟิร์นมันก็ชอบนนท์เหมือนมึงอะชอบเหมือนกันอะมันก็ไม่ได้แย่งมึงสักหน่อยป้าถ้ามึงขอดีๆแล้วมึงให้อะป่านนี้ก็คงไม่เป็นเรื่องป้า
เฮ้ยทำไมพูดงี้วะ กูถามหน่อยเถอะ มึงยังเห็นไอ้จูนมันยังเป็นเพื่อนอยู่ปะ
ก็กูเห็นมันเป็นเพื่อนไงมึง กูก็เลยคิดว่าแบบเออถ้าคุยกันดีๆก็เรื่องจบไม่ต้องมาทะเลาะกันอยู่กับเรื่องแค่เนี้ยจะอะไรยักหนาวะเพื่อนกันทั้งนั้นปะ
สมองพวกมึงแม่งมีแต่ความคิดบ้าๆแบบนี้เนาะ กูอยากจะรู้เหมือนกันถ้าพวกมึงโดนแบบกูพวกมึงจะรู้สึกยังไง กับการที่เพื่อนเอาแฟนของเพื่อนอะ
เฮ้ยพวกมึงมีอะไรกันวะ พวกมึงชอบกันมากเลยเหรอวะที่เอาของของเพื่อนอะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเหรอวะ มึงดูเพื่อนกูดิ
เออใช่กูชอบนนท์แต่กูก็ไม่ได้แย่งมึงป้าจูน
พูดได้ไงวะ แม่งหน้าด้านเหรอ
เอ้าทำไมมึงพูดงี้วะฟ้า แม่งก็เพื่อนกันทั้งนั้นปะ
มึงยังเห็นพวกกูเป็นเพื่อนอยู่เหรอวะ ตอนทำทำไมไม่คิดอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงมีอะไรกันวะ
เออพวกมึงสองคนมาก็ดีแหละ กูจะได้เคลียร์ให้จบๆ มีนกูรู้นะว่ามึงชอบนนท์อะแล้วมึงก็ไม่มีอะไรกับนนท์ใช่ปะมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ กูแม่งไม่คิดว่าเป็นพวกมึง
กูขอโทษว่ะจูน กูแม่งทำอะไรไม่คิดเองแหละ แต่กูก็ชอบนนท์จริงๆนะเว้ย
แม่งแรดชิบหาย
เฮ้ยฟ้าพูดแรงแล้วปะวะ
เฮ้ยพวกมึงใจเย็นๆก่อนดี
เฮ้ยจูนกูขอโทษว่ะ ขอโทษแทนมีนด้วย ที่กูไม่ห้ามมันอะ
พวกมึงพูดจบยัง กูจะได้พูดบ้าง กูขอพูดสั้นๆนะ พวกมึงแม่งปลอม พวกมึงแม่งไม่เห็นกูเป็นเพื่อนเลยว่ะ
หลังจากวันนั้นแล้วอ่ะ จูนตัดสินใจย้ายโรงเรียนเพื่อไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด และพวกเราก็ไม่ได้พูดคุยกันอีกเลย ใช่ พวกเรารักกันมากค่ะ แต่คุณรู้อะไรไหม บางทีอ่ะคำว่าเพื่อนแม่งไม่มีจริงเสมอไปหรอก
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักราย แค่คนคนหนึ่งที่ไม่พ้นทั้งใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องเลิศเลอแต่อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ